อ่ะ เมื่อวานนี้เรื่องใหญ่ก็คือนิวยอร์กไทม์
ค่ะ
เขานำเสนอรายงานว่าจีน ได้จัดส่งอาวุธ เป็นปริมาณที่เป็นพวกกระสุน BM21 และอาวุธลูกกระสุนปืนลูกกระสุนปืนใหญ่ 42 คอนเทนเนอร์เลย เกิดขึ้นในช่วงเดือนประมาณเดือนมิ ถุนาย
ค่ะ
น แล้วก็เกิดเหตุปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาคือ 24 ถึง 28 กรกฎาคม ก็แปลว่า 1 เดือน ทางการจีนทางการกัมพูชาอ้างกับนิวยอร์กไทม์ว่า เป็นกรณีของการซ้อมรบไทยกับจีนกับกัมพูชา แต่นิวยอร์กไทม์เนี่ยบอกว่า ซ้อมรบมันเสร็จไปตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้ว
ค่ะ
ซ้อมรบ จีน กับกัมพูชาเนี่ยเสร็จไปตั้งแต่พฤษภา อาวุธ 42 คอนเทนเนอร์ ส่งเดือนมิถุนา แล้วก็เกิดเหตุปะทะกับไทยกรกฎา นิวยอร์กไทม์ตั้งข้อสังเกต พร้อมกับระบุได้ว่าอาวุธจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะลูกกระสุน BM21 ส่งจากจีน แล้วยิง เข้ามาที่เป็นเป้าหมายพลเรือนในประเทศไทยพวกปั๊มน้ำมันบ้านเรือนประชาชน เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อวานนี้นักข่าวถามพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกลาโหมพูดถึงเรื่องนี้ โดยพลเอกณัฐพลบอกเรื่องนี้เป็นข่าวเก่าและจริงๆไม่ได้ปิดบังหมายถึงเป็นข่าวเปิด โดยนักข่าวถามย้ำว่านี่เป็นการส่งอาวุธมาก่อนจะเกิดเหตุสู้รบไทยกัมพูชานะ
ท่านก็บอกว่าถูกต้องเรื่องนี้เคยชี้แจงกับสื่อมวลชนไปตั้งแต่ต้นปี 68 ช่วงเดือนกุมภาแล้วว่าจีนเขาสนับสนุนอาวุธให้กัมพูชาซึ่งมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศช่วงนั้นไทยกับกัมพูชายังไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดไทยกับกัมพูชาขัดแย้งตึงเครียดกันลักษณะนี้เนี่ย
มั่นใจว่าทางจีนเขาคงจะพิจารณาด้วยความรอบคอบ
ผมได้ตรวจสอบแล้วนะครับกับหน่วยข่าวอันนี้คือเป็นข่าวเก่าเป็นเรื่องข่าวเปิดนะครับก็อันนี้ยืนยันครับ
เป็นการส่งมาก่อนที่จะเกิดการปะทะ
ถูก
ครั้งใหญ่ใช่ไหมครับ
ต้องครับที่ผมได้เคยชี้แจงสื่อไปแล้วไงครับว่าเมื่อตอนต้นปีนะประมาณกุมภานะได้มีการสนับสนุนอันนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับซึ่งในช่วงนั้นยังไม่มีการที่จะมาขัดแย้งกันแบบนี้นะครับถ้าช่วงนั้นมีการขัดแย้งกันลักษณะนี้ความตึงเครียดลักษณะนี้ผมก็มั่นใจว่าทางประเทศจีนก็ คงพิจารณาด้วยความรอบคอบ
ที่ผ่านมาไม่มีการส่งอาวุธมาให้กัมพูชาแล้วใช่ไหมของจีน
ทางด้านการข่าวไม่มีครับ
เกี่ยวข้องกับตอนที่จีนซ้อมรบกับกัมพูชาไหมคะที่เขามีข่าวว่าเขานำอาวุธมาซ้อมรบแล้วไม่ได้เอากลับ
ก็อาจจะเป็นช่วงนั้นนะครับอันนี้คือเป็นในด้านการข่าวเพราะว่าทางกัมพูชาเขาไม่ได้แถลงออกมาคือในแง่การข่าวเนี่ยเราจะต่างจากกัมพูชานิดนึงคือทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะไม่ได้แถลงข่าวว่ามีอะไรแต่ของเราเนี่ยเรามีการ ซักถามไล่เลียงในสภาทำให้กัมพูชารู้ของเรากันหมดนะครับ
พูดถึงเรื่องเราโดนซักหนักด้วยเปิดหมดเลยกัมพูชารู้ ขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศเสียศักดิ์พวงเกตแก้วบอกว่ารัฐมนตรีกลาโหมพลเอกณัฐพลชี้แจงแล้วว่าข่าวเก่า และการให้ความช่วยเหลือเรื่องการป้องกันประเทศเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะช่วยเหลือกัมพูชาในการลุกรานประเทศไทย ถึงกระนั้น เอาไว้ว่ามีโอกาสคุยก็จะได้สอบถามกับทางการจีน ขณะที่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ สถานทูตจีนประจำประเทศไทยได้โพสต์ข้อความจากโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยตอบคำถามนักข่าว ซึ่งถามถึงเรื่องว่ามีรายงานข่าวว่ากัมพูชา
ใช้จรวดที่ผลิตจากจีนในเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา
และกล่าวว่า
อาวุธของจีนได้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของสงครามระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นการกล่าวหาจุดยืนของจีนโดยอ้อมสถานทูตมีความเห็นอย่างไร คำตอบจากโฆษกสถานทูตจีนระบุว่า
จีนขอย้ำว่านับตั้งแต่เกิดการปะทะกันชายแดนไทยกัมพูชาในฐานะเพื่อนบ้านฉันมิตรของไทยและกัมพูชาจีนได้พยายามทำงานเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ด้วยวิธีของตนเองจีนไม่ได้ส่งอุปกรณ์ทางทหารใดๆให้กับกัมพูชาเพื่อใช้ในเหตุปะทะชายแดนอุปกรณ์ทางทหารจากจีนที่กัมพูชามีอยู่ในปัจจุบันล้วนมาจากโครงการความร่วมมือระหว่างจีนกับกัมพูชาที่มีอยู่แล้ว
แล้วก็ย้ำว่า
จีนไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวใดในความขัดแย้งระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็ได้สนับสนุนอาเซียนที่ส่งเสริมการแก้ปัญหาทางการเมืองตามวิถีอาเซียนจีนยินดีที่จะสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับไทยกัมพูชามาเลเซียและประเทศอื่นๆในภูมิภาคและแสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการเสริมสร้างการหยุดยิงอย่างยั่งยืนและฟื้นฟูความสงบสุขของบริเวณชายแดน
พร้อมกันนี้
ขอเรียกร้องให้บุคคลที่เกี่ยวข้องคำนึงถึงสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคและความผาสุกของประชาชนและทำในสิ่งที่เป็นบวกและสร้างสรรค์มากขึ้นเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชา
แทนที่
จะเผยแพร่ข่าวเท็จอย่างมีเจตนาเลวร้ายและปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวาย
นั่นก็คือจีนได้ปฏิเสธว่าไม่ได้ส่งอาวุธให้กัมพูชาเพื่อจะมาปะทะกับไทยพูดง่ายๆการจัดส่งอาวุธเนี่ยเป็นโครงการที่มีอยู่เดิม
ใช่ค่ะที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้